ผัวไปเผาเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผา มันกินแต่เราบ่สนใจลูกเมียไปค่ะคุณผู้ชมนะคะสำหรับเกมสุดท้ายวันนี้โดนไป หกพัน เช็ดเม็ดเลยคุณผู้ชมนะคะเช็ดเม็ดไปเลยลูกพี่นะคะเล่นไม่แตกเล่นยังไงให้ไม่แตกนะคะสำหรับเกมแรกที่เล่นไปก็คือมันเป็นฟีเจอร์เกมที่ไม่ได้นะคะจริงๆเลยนะคะรอเกมอัปเดตใหม่ของ PG ออกมาก่อนนะคะคุณผู้ชมในค่ายที่น้ำเล่นอีกเว็บหนึ่งนะคะมันเข้าแล้วนะคะแต่นากากับค่ายที่เล่นยังไม่มานะคะคุณผู้ชมมาทุนพันเก้านะคะสำหรับคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงรับชมคลิปเพื่อความสนุกนะคะก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปคลิป นะคะก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะคุณผู้ชมนะสู่เขาบ้านเฮามาแรงสู่นะคะสู้เขาบ้านเฮามาแรงนะคะคุณผู้ชมจะรอดหรือไม่นะคะเดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้เลยค่ะคุณผู้ชม สู่เขาอีหลานะคะสู่อย่างเดียวเท่านั้นสู่เท่านั้น อ้าว ยังไงยังไง ไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมนะสามสิบมันแรกเบ็ดเก้าไปแล้วจ้านะคะมันมีอย่างเขาเลยนะคะแล้วคือเป็นแนวนี้ คือเป็นแนวนี้นะคะใครที่อยากเข้ากลุ่มสมทรง เอฟ ซี Band นะคะคุณผู้ชมก็สามารถกดด้านล่างใต้คอมเมนต์ใต้เกมได้เลยนะคะคุณผู้ชมนะสำหรับทุกคนนะคะที่อยากจะเข้ากลุ่มนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมปันยุทธ เอฟ ซี ทุกวันอาทิตย์นะคะคุณผู้ชมก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชมว่าจะแตกหรือไม่แตก แค่นั้นแหละว่ามีอย่าง ว่ามีเอียงมาพังทลาย ความหักเขาสองลงได้ มาค่ะเป็นติดต่อเลยค่ะคุณผู้ชมซื้อไปเลยรออะไรเล่า เจ้าไทยยังอยู่ไม่ไงเจ้าทารถไฟเต มา มา มาลูกมายังไง ขิวว่ะขิวว่ะขิวว่ะเออขิวว่ะแถวสองแถวสองแถวสองขิวว่ะเออขิวว่ะขิวว่ะเหม็นความรักฝุดฝุด เหม็นความรักฝุดฝุดนะคะขิวฉันขิวความหัก ความหัก มันควรสิมีสองคน นี่ไงล่ะมาค่ะติดไว้สองตัวต่อหน้าเคดอกนี้สามร้อยห้าสิบ comeback come on ว้าว bet สิบแจกสี่พันโอ้แม่เจ้า เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมคุณพันเก้าเนี่ยฮะ อีหยังวะ อีหยังวะ โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า โอ้ เรียบร้อย ลั่นไปอีกดอก คุณผู้ชม สามร้อยยี่สิบ จัดปุย สามร้อยยี่สิบ จัดปุย เคสองติดมา เคสองติดมา เคสอง เพื่อนเออ บวกมาอีกสิบหมุน คุณผู้ชมเข้าฟรีได้ฟรีเลยฮะ มาว่าคุณผู้ชมวันนี้ เรียบร้อย เรียบร้อย มาอีกรอบ ฟรีในฟรีติดไปลูก เรียบร้อย ฟรีในฟรีติดไปลูก ยังไง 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 ไอ้สอง ไอ้สอง โอ้โห ไอ้สองมึง ไอ้สองมึง ไอ้สองมันเป็นเพื่อนยาก เรียบร้อยไหลเขียวต่อ เจ็ดร้อยยี่สิบ มาแถวสอง เป็นสิบอีกดอกนี้ไหลต่อนะเกียร์จังหวะนี้ไม่มีนะคะ ไม่มีตัวเชื่อมรายให้ต่อให้ติดให้แตกเลย เออ ป๊อกไป เออ ป๊อกไป เรียบร้อย ป๊อกเลย ไอเวน ป๊อกเก้าแดกด้วยนะคุณผู้ชม ทั้งเล่นบาร์ ทั้งเล่นสล็อตเอาเรียบร้อยค่ะ วันนี้ไม่รู้จะหันไปทางไหนแล้วนะ อย่าดื้อ อย่าดื้อ อีกห้าหมุนจัดไปคุณผู้ชม อย่าดื้อ แตกมาติดมา ศูนย์เลยล่ะ เออ กำลังซ่อมบาวคืนอยู่นะ คุณผู้ชม ไปเรื่อยจริงๆนะคะ วันนี้ไหนจะบาร์ไหนจะสล็อตเอาขอโอ้ยหน้าเคคูณสามสิบแปดไม่ลงเฉยเลยคุณผู้ชม ขอคู่หน่อย คู่ไม่มี เอาสีไปก่อน โอ้โห พอพัก พักก่อน ขออนุญาตแนะนำตัวเด้อ เพราะหักเธออีหลีเอไปค่ะคุณผู้ชมเบ็ดสามสิบต่ออีกสิบหมุนแล้วก็กลับมาซื้อกันใหม่นะคะ เมื่อกี้เบ็ดสิบซื้อ อุ้ยคุณผู้ชมซื้อห้าร้อยแตกเจ็ดพันกว่าถือว่าโอเคเลยนะคะคุณผู้ชมเบ็ดสิบดีนะมันเข้าหน้าม่วงดอกนั้น ไม่งั้นสู้คิดเรียบร้อยชีวิตอีบัว ไป ไป แตกบ่เนาะไม้นี้น่าจะไม่แตกนะคะคุณผู้ชมเบ็ดสิบมันสอยไปแดกแล้วนะคะเข้าฟรีเดฟรีเจ็ดพันนะคะ ซื้อห้าร้อยแตกเจ็ดพันก็คุ้มแล้วละ เสียไปหกพันแล้วนะคะสองเกมวันนี้ก็คือ ไม่แตกเลยนะคะเล่นไปแล้วเกมแรก แคทอะไรสักอย่างนะคะเอาเป็นอะไรเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลเน็ต ฮัลโหลเน็ตหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ test ค่ะ ฮัลโหลเน็ต ฮัลโหล ฮัลโหลผู้บ่าวฝรั่งอะไรเนี่ย โอ้ยให้มาค้างอะไรตอนเข้าฟรีเกมลูก เออมาเขียวมาสิบ โอ้โห ตัวเดียวเองคุณผู้ชมเสียดายมาก สวย เฉียบมาอีกมาอีก ยังไง ยังไง โอ้โหเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายคิดไว้แล้วไม่มีผิดเลยนะคะคุณผู้ชมว่าไม้นี้ถ้าซื้อแล้วมันจะไม่แตกนะ พุทโธหน้าเขียว โอ้โห พุทโธหน้าเขียวพุทโธหน้าเขียว พุทโธหน้าเขียวเหนียวซับมาเร็วลูก มาเด้อขวัญเอ้ย ใจหนึ่งก็อยากซื้อเบ็ดร้อยนะคุณผู้ชมนะ มาไหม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  เออมาค่ะเบ็ดห้าสิบเข้าฟรีที่สองค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่สิฟรีแรกนะคะซื้อไปสองไม้นะคะแล้วก็เข้าฟรีอีกรอบหนึ่งเบ็ดห้าสิบโอ้โหหน้าเค ฮัลโหลเฮล ฮัลโหล Hi everybody ยังไง เค สอง เอ หนึ่ง เค สอง เค สอง เอ หนึ่ง ไม่มาเฉย เสมอลืมเสมอกลุ่มลุ่มจุ่มไปเลย เคสอง เคสอง อะไรวะ ถึงพันไหมถึงพันไหม ถึงพันไหมคุณผู้ชมถึงพันไหม ไม่ถึง bet ห้าสิบก็ฟรีเจ็ดร้อยแปดสิบห้าค่ะคุณผู้ชมได้แค่นี้แหละ bet ร้อยต่อกันเลย ห้าสิบหมุนไป ขอเข้าฟรี bet ร้อยอีกรอบนะรอบนี้ขอเป็นรอบแก้ตัวนะลูกนะ ขอคืนหน่อยคุณผู้ชมวันนี้นะคะทุนทั้งหมด แปดพัน นะคะสำหรับสามเกมที่น้ำเล่นไปนะคะคุณผู้ชม โอ้หน้าเจ โซ่ เชโดมาค่ะคุณผู้ชมดอกนี้แปดร้อยสี่สิบ เจสองมา โอ้โหขอละ ไหลต่อมา เออเคมา อะไรวะ สวยมาอีก คิวมาเจมา เขียวสอง ต้องอย่างนี้สิไหลหน้าเขียวขอฟรีแกเบ็ดร้อยในลูกวี่มาค่ะรอบนี้เป็นรอบ final หรือเปล่าเออลงมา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  bet ร้อยลูกลงมา bet ร้อยจ้า bet ร้อย เออได้เคอีกหน้าแดงมาไหมช่องแรกเป็นแดงช่องแรกเป็นแดงสเก็ตก็ได้ โอ้ย เปลี่ยนได้ไหม ขอจากวายเป็น scatter ได้ไหมคุณผู้ชม เปลี่ยนหน่อยได้ไหมดอกนี้คุณผู้ชม ลุ้นอีกแล้ว ลุ้นอีกแล้วลุ้นอีกแล้ว แล้วเธอถ้าเราเนี่ย คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน เวลามีเรือกันเท่าไร ยังไงยังไงยังไง ยังไง ยังไง โอ้ยคือหมุนอย่างนี้มันเป็นอะไรเนี่ยลูกสาวถ้ำ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มสมทรง เอฟ ซี แบนนะคะตอนนี้กำลังตามทุนอยู่แต่ถ้าบวกเดี๋ยวจัดได้เลยลูกพี่นะคะในคลิปนี้เราจัดให้เลยเราจัดได้เลยนะจ๊ะ สิบ เจ เอ เออมาหน้าเขียวก็ได้ ต้องอุ้ย อุ้ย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 เบ็ดร้อยลุ้นสี่ทีแล้วนะ เบ็ด เบ็ดอะไรล่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห คุณผู้ชมมีใครเล่นเกมแล้วแตกกันบ้างไหมวันนี้อุตส่าห์มาปิดตำนานสาวถ้ำในช่วงรอบดึก เคยฟังเพลงของเจนเจนไหมคุณผู้ชมต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะอืมมา ขอสวยๆพี่ สวยได้เหมือนหนูนะ อย่าว่าอีกแค่ห้าหมุนนะคะคุณผู้ชมตามยังไง ตามยังไงให้ทันขอเขียวหนึ่งเจหนึ่งเจหนึ่ง เจหนึ่งเขียวก็ได้เจหนึ่งเขียวก็ได้ เออมาคุณผู้ชมเลยต่อช่องเขียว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  โอ้ยขอเขียวก่อนเขียวโอ้ยเขียวเอ้ย ทำมุยไม่มา ทำมุยไม่มาหน้าเขียวคูณสิบดอกนี้ได้ดอกนี้ก็สวยแล้วนะคุณผู้ชม อีกที อีกที อีกทีนี้อีกทีนี้โอ๊ย โอ๊ย ไอ้เจ๊ดูจัง ฮัลโหล ฮัลโหล มามึงมาหน้าท้องดอกนี้หมุนสุดท้ายช่วยชีวิตคู่ คุณผู้ชม เกือบไม่รอดนะคะดีนะวัดใจซื้อถ้าเล่นไปเรื่อยๆกูคงไม่แตกนะคะคุณผู้ชมจบเจ้าไม่เล้าหรือค่ะทุน สองพัน แตก สี่หมื่นสี่พัน นะคะรวมแล้วกำไรในวันนี้นะคะก็จะตกอยู่ที่ สามหมื่น นิดๆค่ะคุณผู้ชม โอ้โห อกอีแป้นจะแตกนะคะทีนะติดไว้แล้วก็ได้หน้าทองนะคะจังหวะคูณยี่สิบสองดอกสุดท้ายพอดีเอามาคลิปนี้จัดทุนให้เลยนะคะคุณผู้ชมนะพิมพ์ชื่อเล่นสแลชชื่อจริงเฉพาะคนที่ดูไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะรับทุนในคลิปนี้นะคะพิมพ์ตามมานะคะแล้วก็ไปดูมาทั้งหมดสามเกมที่น้ำปั่นทุนแต่ละเกม เท่าไหร่บ้างนะคะที่ใช้ในเล่นเกมในวันนี้นะคะก็จะมี เกมใหม่แล้วก็ในค่ายในช่องสมทรงไอทีสามนะคะแล้วก็เป็นเกมนี้นะคะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย